นี่ครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับมาฮอดบ้านพอดีนะครับห้าโมงนะครับมาฮอดบ้านแล้วไก่ก็ลวงออกมาหน้าเลยนะครับมาถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับยามแลงนี่งัวก็บ่ทันได้เข้าคอกอยู่สิได้ไปรับทางพ่อรับอันงัวเข้าคอกพี่น้องพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าไก่หลายๆคนก็อาจสิเคยพบเคยพ้อเคยเห็นเคยเข้ามาชมคลิปไก่หลายเทื่อหลายหนแล้วนะครับแต่ว่าการชมคลิปการถ่ายคลิปแต่ละมื้อนี่พี่น้องมันบ่คือกันเดะบางมื้อก็มุมนี้บางมื้อก็มุมนี้แต่ว่าเป็นสถานที่ที่เก่าที่เดิมแต่ว่าเป็นคนละมื้อแหมพี่น้องคนละมื้อมันก็จะเป็นอ่าเป็นคนคนละบรรยากาศเนาะพี่น้องก็สิถ่ายให้เบิ่งจั่งซี้แหละครับพี่น้องหน่อไม้ก็หลายบัดนี้ฝนกำลังตกตอนนี้ฝนกำลังตกฝนตกดูๆบัดนี้ก็เริ่มเด้บัดนี้เริ่มหน่อไม้ก็เริ่มสิออกนะครับนี่ถ่ายบรรยากาศบ้านๆพี่น้องวันนี้ปรุงแต่งอิหยังนี่เห็นบ่หน่อไม้เฮ็ดสืบลืบอยู่นี่พี่น้องกำลังสิออกเบิ่งหน่อไม้ติล่ะครับอันนี้เป็นของเพิ่นดอกพี่น้องไว้ของเจ้าของถ่ายพี่น้องเบิ่งผู้งัวไก่อยู่เทิงพุ่นสมพ่อพ่อไปเลี้ยงได้เพราะว่าน้ำมันท่วมนาเพิ่นแล้วบัดนี้ก็เลยเลี้ยงได้เพราะว่าปกติเนี่ยสิเลี้ยงบ่ได้เดะพี่น้องเพราะหยังว่าติเพราะว่างัวน่ะสิเข้าป่าอ้อยแล้วก็สิเข้าป่าเข้าเพิ่นบัดนี้น้ำมันท่วมแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่น้ำท่วมแล้วก็เลยเอางัวไปลุไปไปเลี้ยงได้เด้บัดนี้ยืนสะลอเซเลแหละพี่น้องค่ำแล้วเด้อยากเข้าคอกแล้วเด้บัดนี้รอแต่มากินนั่นหญ้าอยู่ในคอกเกี่ยวให้ซั่นตัวบาดนี้เดี๋ยวก็สิได้มาเอางัวเข้าคอกซอยพ่อก่อนพี่น้องถ้าจะถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเพราะว่ายามงัวเข้าคอกเนี่ยต้องอั่นต้องมาต้อนซอยกันไหมครับเพราะย้านมันย้านมันห่าวไงพี่น้องหลายๆคนสิเข้าใจว่าห่าวคือหยังห่าวก็คือแบบว่างัวมันดีใจที่สิได้เข้าคอกหรือว่าแบบมันก็สิแล่นเนี่ยพี่น้องแล่นแบบว่าบ่ฟังฟ้าฟังไฟอิหยังเลยเดะมีแต่อยากไปก็ไปจั่งซี้แหมพี่น้องแล่นผ่านนาผ่านคอกผ่านบ้านเจ้าของไปไปอยู่หม้องอื่นบัดนี้คือมันห่าวมันสิมักห่าวแหมพี่น้องว่าเหมือนกับว่าอั่นเฮาเฮาขังไว้หลายจั่งซี้เหมือนกับปลดปล่อยคือคนนี่แหละครับพี่น้องอยู่แต่ในห้องหลายจั่งซี้โดนโดนเที่ยได้ไปเที่ยวได้ไปเลาะจั่งซี้แหมประมาณเดียวกันนี่นะครับคือเขาว่างัวงัวมันห่าวเนาะหญ้าก็ปลงบ่ทันเดะพี่น้องแต่ว่าโชคดีที่ว่าฝนมันยังตกแล้วก็ก็ปลงเร็วแหมแต่ว่างัวมันกินแต่ละมื้อบ่แม่นน้อยน้อยเดะครับกินหลายแท้เดะ นี่พี่น้องออกมานี่อันดับแรกบ่แม่นหยังเด้ไก่สิพาไปไปยาม เฮ็ดอีใส่อีตรงไว้ตั้งแต่พุ่นล่ะแต่คลิปก่อนพี่น้องเขามาเบิ่งแม่นบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ปลาเนาะพี่น้อง พี่น้องงึดบ่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ปลา นี่ หน่อไม้เห็นบ่ เอ้ยหน่อยาวๆกำลังยาว หมุนพี่น้องกำลังออก หน่อไม้ ให้บรรยากาศ มากับเจตัว คิดฮอดสาวลำดวนเด้ ลูกสาวก็บ่มานำ ว่าจักหน่อยก็สิได้เข้าบ้านพักแล้วนี่
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ลูกสาวกำลังติดเป่งอยู่
ลูกสาวกำลังอยู่บ้านพักเดี๋ยว
ติดโป้
จักหน่อยก็เข้าไปเด้อเบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้ำเดี๋ยวไกสิพาไป เลาะเบิ่ง อ่า ไปเบิ่งไอ้
ฝ่ายน้ำล้น
ป่าพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้แหมพี่น้องเฮาเอาอั่น เอามุ้งกางไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ เอามุ้งเอามุ้งกางไว้จั่งซี้แม่นบ่ครับพี่น้อง
หลายอยู่เด้อนั่น
เอามุ้งกางไว้แล้วบัดนี้กันเฮาก็บัดนี้ปลาก็สิโดดขึ้นโดดใส่อีโต่งเพิ่นเอิ้นอีโต่งเนาะครับแบบนี้ที่บ้านพี่น้องมีบ่ครับ ป๊าดเบิ่งครับ
บ้านหนูเอิ้นลีเด้
น้ำ เอิ้นหยังเกาะ
เอิ้นลี
ลี
เออ
โอ้ลีแบบใดเนี่ย เบิ่งครับพี่น้อง
ลีแบบแบบนี้ดอกแต่ว่าใส่ท่อแต่ว่าเฮ็ดยาวๆออก้ไป
โอ นี่ครับหน่อไม้โอ้ยเบิ่ง เนี่ยหน่อไม้กอเก่านี่แหละยาวไว้ไว้เนาะยาวคักมาครับพี่น้องกันสิพาไปเบิ่งสิพาไปยามปลา มันสิหมานบ่มื้อนี้ใกล้สิหากินหมานบ่สิได้ไปหมกบ่พี่น้องหมกฮ้อนๆใส่ผักอีตู่หอมห่วยๆเนาะพี่น้องเนาะ มา ถ้าทายให้ต่อทายให้ ต่อเราเป็นผู้ถือดิ
เอา
เออมานี่มานี่
เสี่ยวจั่งใดบัดนี้
ไปฝากเด้อ มาพี่น้อง สิได้พอหาตัวบ่ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มามา เฮ้ยหมานอยู่ตัวละพี่น้องมีอยู่มีอยู่พุ่นล่ะ
อุ้ยตัวบักใหญ่
เอ้ยตัวตัวบ่ใหญ่กระเด็นขึ้นได้จังใดนี่ เดี๋ยวมันสิมื่นสิมื่นยับขึ้นไปทั้งพุ่นต่อตัวยับขึ้นไปทั้งพุ่น เอามานี่
เอาอ้ายต้องถือคู่ตัวเนาะ
เออแม่มามา เดี๋ยวพี่น้องหากินง่ายๆแบบบ้านเฮา บ่ต้องแบบลงทุนอหย่างมากมายพี่น้อง มาเบิ่งคือว่าแข็งเบิดมื้อนี้
เบิ่งเบิ่งโชว์ตัวนั้นก่อนน่ะ
เออพี่น้อง ให้ไปเห็นเนี่ย ตัวใหญ่หนึ่ง บ่ได้มีเวลาได้มื้อนี้แม่เราก็ยาก เราไปอั่น งานศพ ไปหมกกันฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวบักใหญ่จั่งใดเต้นขึ้นได้ บ้านหนูสิเฮ็ดปลายท่อเด้ ต่อออกจากท่อเฮ็ดยาวเลยเอิ้นลี คล้ายๆแบบนี้แหละต่อใส่ปากท่อ
แต่ของเจ้าบ้านเนาะ
ได้ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งอันนั้นแหล้ว มื้อเช้าสิบ่เต็มซะบ่
มื้อเช้าก็มายามอีกจ้ะ นี่ครับพี่น้อง มาอยู่เด้อครับ พี่น้องอาจจะงงว่าเนี่ยครับเวลาเวลาน้ำผ่านมาสิเป็นบ่ ไปลัดไปลัดคนนึง เออ มันห่าวอยู่แล้วง่วน มันก็สิมันสิเต้นเต้นขึ้นมาสิพี่น้องเต้นขึ้นมาแล้วก็มาตกอยู่ในนี่ นี่นั่นก็ออกมาได้แบบที่นี่
อืม
ได้หลายอยู่เด้อ
เออสะออน อยากให้นาเจ้าของมีจั่งซี้เดะเนาะ
ไทยไม่เหนียไป ไทยหมองปลาไป เราปลาเอายังไทยบ่
เฮ้อ <laughs>
พี่น้องหมานอยู่เด้อครับหมานอยู่นี่ นี่แหละการหาหากินง่ายๆ อีสานบ้านเฮาเป็นแบบนี้แหละครับเห็นบ่พี่น้องนี่เวลาน้ำไหลลงไปปุ๊บปลาก็จะเต้นจากเนี่ยเต้นขึ้นเต้นขึ้น เต้นขึ้นเวลามันไหลเวลาปลาไหลมาน้ำน้ำมันบ่ครับดูลงปั๊บน้ำก็จะเต้นปุ๊บมันก็สิเข้า นี่เฮานี่ไว้ ที่จังซี่ก็ได้ปลานะพี่น้องการหากินแบบง่ายๆแบบอีสานบ้านเฮานะครับ หาง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับพูดล่ะ บรรยากาศนะครับน้ำมาหลายคักแล้ว นี่หมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้หมานอยู่มื้อนี้สิเอาไปหมกมาเนี่ยหมกฮ้อนๆใส่ผักอีตู้หอมห่วยๆอุ้ยจ้ำพี่น้องแซ่บปานหยังพูนหมานอยู่ครับตัวใหญ่ก็ได้คือกัน
ว้าย
บ่แม่นธรรมดา เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไปสนิทสกอนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ